ถ้าเช่นนั้น อาตมารับบิณฑบาตจากใครกันแน่
หรือว่า หลวงพ่อเจอสิ่งที่เราไม่ได้เห็น ตลอดละแวกนี้ไม่มีหมู่บ้านอื่นอีก มีแต่ป่าเขาและก็ดงไม้ หลวงพ่อไปบิณฑบาตกับผีมาแน่ๆ
ครั้งหนึ่ง หลวงพ่อสุข พระเกจิของไทย ท่านได้ออกเดินทางธุดงค์ในดินแดนลี้ลับของประเทศพม่า ในเวลานั้นดูเหมือนเงียบสงบ ทว่ามีบางสิ่งซ่อนตัวอยู่ในป่าเขาอันอุดมสมบูรณ์ ความเงียบงันของป่าเหมาะแก่การบำเพ็ญเพียร แต่ก็ชวนให้เกิดความรู้สึกแปลกประหลาดขึ้นในใจ เส้นทางธุดงค์จากในเมืองจนมาถึงนอกเมือง ที่เป็นดินแดนทุรกันดาร เป็นเส้นทางแห่งสันติ ทว่าในความเงียบสงบของผืนป่า มีบางสิ่งที่คล้ายกับเฝ้าจับตามองท่านอยู่ ในยามเย็นที่ฟ้ากำลังเปลี่ยนสี จู่ๆก็มีชายชราแต่งกายด้วยเสื้อผ้าเก่าๆ เดินเข้ามาใกล้ ชายชรามีรอยยิ้มที่ดูอ่อนโยน
หลวงพ่อธุดงค์มาจากทางใดล่ะครับ
อาตมามาจากทางเหนือของที่นี่ แล้วล่องลงมาทางนี้แหละ
ดีแล้วที่ผ่านทางมาทางนี้ ดินแดนนี้เงียบสงบ แต่บางคราว ก็มีสิ่งที่ไม่อาจจะอธิบายได้
ชายชรายิ้มบางๆ ก่อนจะเดินหายลับไปในความมืด ราวกับเขาเป็นส่วนหนึ่งของป่าอันลึกลับ หลวงพ่อพยายามไม่ใส่ใจคำพูดที่ฟังดูคลุมเครือ ทว่าความเงียบรอบตัวกลับยิ่งทำให้ใจของท่าน รู้สึกหนักอึ้ง ดังมีสิ่งกำลังรอคอยอยู่ข้างหน้า เส้นทางเงียบสงัด จนได้ยินเพียงเสียงฝีเท้าของท่านเอง สถานที่แห่งนี้กลับดูเหมือนอยู่นอกเหนือการเข้าถึง ของผู้คนทั่วไป ไม่นานท่านก็พบกับถ้ำแห่งหนึ่ง ซึ่งซ่อนตัวอยู่หลังกลุ่มต้นไม้ใหญ่ ถ้ำดูเหมือนจะเป็นที่หลบภัยจากโลกภายนอก รอบบริเวณนั้นร่มรื่นจนผิดปกติ ราวกับธรรมชาติกำลังคอยโอบล้อมด้วยความลึกลับ ท่านสังเกตเห็นลำธารน้ำใส ไหลเอื่อยอยู่ไม่ไกลจากปากถ้ำ น้ำสะอาดจนมองเห็นก้อนกรวดที่อยู่ก้นลำธาร ทุกสิ่งดูเหมือนจะเอื้อต่อการจำศีลภาวนา ลมเย็นพัดวูบผ่าน ปลุกให้ใบไม้เสียดสีกันจนเกิดเสียงแผ่วเบา ลมเย็นที่พัดมาพร้อมกลิ่นดินชื้น นั่นเหมือนพยายามจะบอกอะไรบางอย่าง กับผู้มาเยือน หลวงพ่อเดินสำรวจถ้ำและพบว่าภายในมีความลึกมากกว่าที่คิด ขณะที่ท่านกำลังพิจารณาที่พักในคืนนี้ เสียงสะท้อนแปลกๆดังมาจากถ้ำด้านใน เสียงนั้นไม่ดังมากแต่คล้ายกับเสียงกระซิบ ที่ลอยมาตามสายลม เงียบสงัดเกินไป แม้แต่เสียงสัตว์ป่าก็ไม่มี ดูเหมาะแก่การบำเพ็ญเพียรนัก ที่ตีนเขาใกล้กับถ้ำนั้น มีหมู่บ้านเล็กๆซ่อนตัวอยู่ในมุมเงียบสงบของธรรมชาติ หลังคาเรือนกระจายตัวอยู่ห่างๆท่ามกลางป่าไม้ที่ล้อมรอบ ชาวบ้านที่นี่ส่วนใหญ่ มีศรัทธาแรงกล้าในพระพุทธศาสนา แม้จะไม่มีโอกาสได้พบพระสงฆ์บ่อยนัก แต่ทุกครอบครัวก็ยังคงสวดมนต์และบำเพ็ญบุญตามวิถีของตน เมื่อหลวงพ่อสุขปักกรดอยู่ที่ถ้ำ เสียงร่ำลือถึงท่านก็แผ่กระจายไปทั่วหมู่บ้าน ในเวลาไม่นาน ท่านกลายเป็นเสมือนแสงสว่างที่ปลุกความศรัทธาให้ลุกโชนขึ้นอีกครั้ง
มีพระมาปักกลดอยู่ในถ้ำเหรอ
ใช่ ตรงถ้ำผาเลนนั่นแหละ พวกเราไปกราบท่านกันเถอะ ในเช้าวันรุ่งขึ้นชาวบ้านกลุ่มใหญ่พากันเดินขึ้นเขา ไปยังถ้ำพร้อมอาหารและดอกไม้ธูปเทียน หลวงพ่อครับ ที่นี่ไม่มีพระธุดงค์เดินทางมาเนิ่นนานแล้วครับ ถ้าหลวงพ่อไม่รังเกียจ พวกเราขอนิมนต์ให้ท่านอยู่ที่นี่นานๆเพื่อที่พวกเราจะได้มีโอกาสทำบุญใส่บาตรและสร้างกุศล อาตมารู้สึกถึงความสงบและความเหมาะสมที่นี่ หากเป็นประโยชน์ต่อโยมทั้งหลายอาตมาก็ยินดีจำพรรษา ที่นี่สักระยะ หลวงพ่อไม่ต้องเป็นกังวลเรื่องหาอาหารเลยนะครับ พวกเราจะผลัดเปลี่ยนและก็จัดเตรียมอาหารให้หลวงพ่อทุกเช้าเลย อาตมาขอบใจโยมทุกๆคนเลยนะ ที่มีศรัทธา แต่ขอให้การทำบุญนี้ทำด้วยความบริสุทธิ์ใจนะ เพราะบุญนั้นเกิดจากเจตนา ไม่ใช่เพียงสิ่งของ เช้าแล้วแสงแรกของวันเริ่มเลือนลางที่ขอบฟ้า แต่ยังไม่พอที่จะขับไล่ความมืดที่ปกคลุมอยู่ สายหมอกที่ลอยตัวต่ำปกคลุมแนวป่าและพื้นดิน ทำให้ทุกสิ่งรอบตัวดูพร่าเลือน หลวงพ่อสุขสะพายบาตรแล้วเริ่มก้าวออกจากบริเวณหน้าถ้ำ ท่ามกลางหมอกที่หนาทึบ และเดินทางดินที่เปียกชื้น เมื่อเดินลงมาตามทางเล็กๆซึ่งคนและสัตว์เดินไปมาจนเกิดร่องรอย ท่านหยุดยืนตรงทางแยก จุดที่ทอดลงสู่หมู่บ้าน สายหมอกยังคงบดบังทัศนวิสัย ทำให้มองเห็นเพียงพื้นดิน ที่ห่างออกไปไม่กี่ก้าว หลวงพ่อสุขตัดสินใจเลือกอีกทาง แม้เส้นทางนี้จะอ้อมภูเขา และลาดลงอย่างเชื่องช้าแต่ทางอีกด้านกลับดูรกชัฏ จนแทบมองไม่เห็นพื้นดินใต้พุ่มไม้หนาทึบ ท่านก้าวเดินอย่างระมัดระวัง ดวงตาพยายามเพ่งไปข้างหน้าในความสลัว ผ่านไปสักครู่ใหญ่ แสงจากดวงอาทิตย์เริ่มสาดแสงผ่านกิ่งไม้ หมอกเริ่มจางลง เผยให้เห็นภาพรอบตัวอย่างชัดเจน แต่สิ่งที่ปรากฏต่อหน้า กลับไม่ได้ช่วยบรรเทาความอึดอัด ในบรรยากาศที่เริ่มขมุกขมัว เส้นทางนั้นดูเหมือนจะกว้างขึ้นเรื่อยๆ เหมือนไม่ใช่เพียงทางเดินปกติของคนในป่า แต่คล้ายกับทางสัญจร ที่ถูกทอดทิ้งมานาน ต้นไม้สองข้างทางแผ่กิ่งก้านเข้าหากัน เหมือนจะปกคลุมทุกสิ่งให้มืดมน แล้วสายตาของท่านก็สะดุดกับบางสิ่งที่โผล่พ้นพื้นดิน ไม่ไกลนัก ซากกำแพงหินโบราณบางส่วนยังคงตั้งตระหง่าน แม้ว่าหลายจุดจะถูกพืชพันธุ์ป่ากลืนกินจนแทบมองไม่ออกว่ามันเคยเป็นสิ่งใด กำแพงบางช่วงพังคลืนลงมากองกับพื้น เผยให้เห็นร่องรอยการแตกร้าวและการผุกร่อนตามกาลเวลา เสียงลมที่เคยแผ่วเบาเริ่มเปลี่ยนไปมันกลับกลายเป็นเสียงที่คล้ายเสียงโหยหวนดังขึ้นทีละน้อยแทรกมาจากทุกทิศทาง เสียงนั้นไม่ใช่เพียงลมธรรมดาแต่มันคล้ายกับเสียงคร่ำครวญ ของวิญญาณที่ร้องขอความช่วยเหลือ หลวงพ่อมองไปยังซากกำแพงที่อยู่ตรงหน้า ร่องรอยที่ขูดอยู่บนหิน เริ่มเด่นชัดขึ้นเมื่อแสงอาทิตย์ตกกระทบ รอยเล็บที่ลึกจนถึงเนื้อหิน ดูราวกับว่ามีบางสิ่งพยายามส่งข้อความออกมา ท่านพิจารณาใกล้ๆอีกครั้ง ตัวอักษรบิดเบี้ยวที่ไม่สามารถอ่านได้เริ่มปรากฏเป็นรูปร่างคล้ายคำว่า เจ็บ ตาย จู่ๆเสียงคร่ำครวญที่เคยแว่วมาก็เปลี่ยนเป็นเสียงกรีดร้องสูงแหลม มันดังจนสะเทือนเข้าไปถึงหูชั้นใน ทำให้หลวงพ่อหยุดชะงัก ท่านหลับตาพลางพึมพำบทสวดเสียงดังขึ้น เพื่อสงบจิตใจ จากนั้นภาพที่เห็นทำให้ท่านหยุดชะงัก ชาวบ้านหญิงชายกลุ่มหนึ่งยืนเรียงรายอยู่ พวกเขาต่างถือขันข้าวและถาดใส่อาหารในมือ ทุกคนยืนนิ่งไม่ขยับ ไม่พูด ไม่มีแม้แต่เสียงกระซิบใดๆ ท่านเปิดฝาบาตรรับข้าวและกับข้าวที่พวกเขานำมาถวาย แต่สิ่งที่ท่านสังเกตได้อย่างชัดเจน คือความเงียบงันที่ไม่เคยพบเจอมาก่อน ทุกคนไม่ขยับเขยื้อน หรือเปลี่ยนอิริยาบถแม้แต่น้อย เมื่ออาหารถูกใส่บาตรแล้ว พวกเขาก็ยังคงยืนนิ่งอยู่ที่เดิม ไม่มีใครพูดคุย หรือแสดงความเคลื่อนไหวใดๆ ระหว่างทางกลับท่านเริ่มครุ่นคิดในใจว่า เหตุใดชาวบ้านจึงเงียบสงบผิดธรรมชาติ ปกติแล้วเมื่อใส่บาตรผู้คนมักจะพูดคุยหรือทักทายกันบ้าง แต่ที่นี่กลับไม่มีเสียงใดๆ แม้กระทั่งเสียงฝีเท้า หรือการเคลื่อนไหวของพวกเขาเอง ก็ยังไม่มีเลย สิ่งที่เห็นเมื่อครู่นั้นเป็นจริง หรือเป็นภาพลวงตา หรือเป็นสิ่งที่ต้องการให้เรารู้เรื่องราวบางอย่างอะไรกันแน่ เมื่อหันกลับไปทางหมู่บ้านอีกครั้ง แต่ทิวทัศน์เบื้องล่างกลับดูว่างเปล่า ไม่มีร่องรอยของชาวบ้านที่ยืนรอใส่บาตรอยู่ก่อนหน้านี้ อย่ากังวลอะไรดีกว่า ทุกสิ่งย่อมเป็นไปตามธรรมดา หลังจากที่หลวงพ่อสุขปฏิบัติสมณธรรมอยู่ในถ้ำได้ 3-4 วัน ชาวบ้านจากหมู่บ้านก็ตัดสินใจขึ้นมาที่ถ้ำด้วยความสงสัยและเป็นห่วง พวกเขาทักทายท่านด้วยคำถามที่เต็มไปด้วยความไม่เข้าใจ หลวงพ่อ ทำไมถึงไม่ลงไปบิณฑบาตที่หมู่บ้านเลยครับ ข้าวปลาอาหารที่เราจัดเตรียมไว้รอ ก็รอเก้อทุกเช้าเลยอ่ะ พวกเราตั้งหน้าตั้งตารอ แต่ก็ไม่เห็นหลวงพ่อเลยอ่ะ อาตมาก็ได้ลงไปบิณฑบาตทุกเช้านะ ไม่ได้ขาดแม้แต่วันเดียว หมายความว่ายังไงหรือ คำพูดของหลวงพ่อทำให้ชาวบ้านพากันมองหน้าอย่างงุนงง ความเงียบเข้ามาแทนที่ พวกเขาเริ่มรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งผิดปกติ หลวงพ่อครับ ทั่วทั้งหมู่บ้านไม่มีใครเห็นหลวงพ่อเลยสักคนนะครับ ทุกเช้าที่เรานั่งรอใส่บาตรไม่มีพระองค์ไหนเลยผ่านมา ท่านพยายามนึกทบทวน ถึงทุกเช้าที่เดินลงเขาไปบิณฑบาต เสียงกระซิบของชาวบ้าน ที่เคยเงียบงัน ภาพผู้คนที่ยืนเรียงรายรอใส่บาตร และซากกำแพงปริศนาที่ผ่านตา ทุกอย่างแลดูสมจริง เกินกว่าจะเป็นเพียงภาพหลอน ถ้าเช่นนั้น อาตมารับบิณฑบาตจากใครกันแน่
หรือว่า หลวงพ่อเจอสิ่งที่เราไม่ได้เห็น ตลอดละแวกนี้ไม่มีหมู่บ้านอื่นอีก มีแต่ป่าเขาแล้วก็ดงไม้ หลวงพ่อไปบิณฑบาตกับผีมาแน่ๆ
ชาวบ้านที่เริ่มอธิบาย เมืองร้าง ที่อยู่ทางซ้ายของทางแยก พวกเขาบอกว่าที่นั่นเป็นพื้นที่ที่ไม่มีมนุษย์คนใด อาศัยอยู่มาเนิ่นนานแล้ว มีเพียงซากกำแพง และเงาแห่งความมืด ที่ยังคงคอยหลอกหลอนผู้คน ที่เผลอล่วงล้ำเข้าไป
ที่นั่นคือที่อยู่ของพวกเขาที่ไม่ได้ไปไหน วิญญาณก็เลยยังวนเวียนอยู่ในเมืองร้างนั่น เคยมีคนผ่านเข้าไปเพราะความอยากรู้อยากเห็น พวกเขาก็ไม่ได้กลับมาอีกเลย แต่คนที่รอดออกมาได้เล่าให้ฟังว่า พวกเขาเห็นชาวบ้านยืนเรียงรายเหมือนกับมีชีวิต แต่เมื่อเข้าไปใกล้ๆ พวกนั้นกลับไร้เงา
เมื่อหลวงพ่อสุขรับฟังเรื่องราวทั้งหมดจากชาวบ้าน ท่านก็ได้บอกกับทุกคนว่า เป็นบุญของผีเมืองร้างแล้ว ที่ได้ใส่บาตรซ้ำยังช่วยต่อชีวิตพระ อีกหลายมื้อ เช้าอีกวัน เมื่อหลวงพ่อเดินย้อนกลับไปทางเดิม ครั้นเมื่อถึงทางแยก ท่านตัดสินใจเลี้ยวซ้ายอีกครั้ง สู่เส้นทางที่ชาวบ้านบอกว่า เป็นทางไปเมืองร้าง หลวงพ่อเดินอย่างมั่นคง ไม่ช้าก็ถึงบริเวณที่ท่าน เคยพบชาวบ้านยืนเรียงรายรอใส่บาตร ทว่าครั้งนี้บรรยากาศกลับไม่เหมือนเดิม เงาแรกเริ่มปรากฏขึ้นทีละน้อย รูปร่างชาวบ้านที่เคยดูสงบเรียบง่ายกลับดูบิดเบี้ยว ใบหน้าที่เคยเรียบเฉยถูกแทนที่ด้วยรอยยิ้ม กว้างเกินกว่าปกติ ดวงตาเบิกโพลงจนน่าขนลุก บางคนมีผิวซีดขาวจนเห็นเส้นเลือด บางคนไม่มีใบหน้าและบางร่างที่อยู่ห่างออกไปนั้นไร้ศีรษะ พวกเขาทุกคน ยังคงยืนอยู่ในท่าเดิม ขันข้าวและถาดใส่อาหารยังคงอยู่ในมือ แต่คราวนี้พวกเขาไม่เพียงแค่ยืนนิ่งเฉย ร่างเหล่านั้นเริ่มเคลื่อนไหวช้าๆ บางคน ยื่นมือที่บิดงอออกมา บางคนเดินเข้ามาใกล้หลวงพ่อ พร้อมกับเสียงแปลกๆคล้ายเสียงครางต่ำๆ แต่หลวงพ่อหยุดยืน สงบและไม่หวั่นไหว ท่านเพียงพนมมือท่องบทสวดเบาๆที่ขับกล่อมจิตใจให้แน่วแน่ เราเพียงรอ เพียงต้องการหลุดพ้น หลวงพ่อ ท่านไม่ได้กล่าวอะไรเพิ่มเติม เพียงแต่สวดมนต์ให้ เสียงนั้นดูเหมือนเป็นเกราะกำบังบางเบาแต่ทรงพลัง ไม่นานภาพของเงาร่างวิญญาณที่ยืนรอคอย อยู่ในความมืด เริ่มเลือนลางลงทีละน้อยเสมือนละอองหมอกที่ถูกแสงตะวันแรกยามเช้า ละลายไปกับความเงียบสงัด กลับคืนสู่ป่าเขา มีเพียงลมที่พัดแผ่วเบา และเสียงสัตว์ป่าที่เริ่มขับขาน วิญญาณเหล่านั้นจางหายไปแล้วแต่บรรยากาศที่ทิ้งไว้ยังคงเต็มไปด้วยความลึกลับและขนลุก ท่านเดินเข้าสู่เส้นทางลาด ลงจากเขามุ่งสู่หมู่บ้านที่ตีนเขา ซึ่งแสงไฟเริ่มปรากฏให้เห็นเป็นจุดเล็กๆอยู่เบื้องหน้า และนี่คือหนึ่งในประสบการณ์เหนือธรรมชาติที่หลวงพ่อสุข ได้เผชิญในเส้นทางธุดงค์ ด้วยจิตใจที่มั่นคง และศรัทธาอันแน่วแน่ ในพระธรรมคำสอน วิญญาณที่เคยเฝ้ารอ จึงได้รับความสงบ และหายลับไปในที่สุด
หากชื่นชอบเรื่องเล่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ทีมงานสยองไดอารี่ด้วยนะครับ เรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับฟังครับ